ทีนี้ค่ะเราก็เลยจะมาดูที่หัวข้อ learning to receive เรียนรู้ที่จะรับไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ขนาดเรื่องเงินมัมจะบอกว่า mindset เนี้ยเอาไปใช้ในเรื่องเงินได้นะคะมัมจะบอกว่าคนหลายๆคน <coughs> โดยเฉพาะเมื่อมี culture เมื่อมีศาสนามาครอบหัวคุณอยู่ คุณจะรู้สึกว่าการรับเป็นสิ่งผิด เป็นเรื่องผิดศีลธรรม การรับเงิน โดยเฉพาะการรับเงินรับแล้วมันก็ลามมาถึงการรับความรักไปด้วยนะคะ มันจะรู้สึกว่าถ้าเรารับเนี่ยเดี๋ยวเราเห็นแก่ตัวนะซึ่ง mindset เนี้ยเป็น mindset ที่ limiting belief เป็นความเชื่อที่จำกัด และทำให้หลาย ๆ คนยังจมปลักอยู่กับความยากจนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นลองดู เพราะว่าหัวข้อนี้เป็นสิ่งที่ถูกเขียนอยู่ใน The Secrets of Millionaires' Minds ไขรหัสลับสมองเงินล้านของคุณ T. Harv Eker ด้วย อยู่ในหนังสือ Law of Attraction ต่าง ๆ อยู่ในหลาย ๆ อย่างอะหลายอย่างมากเขาได้พูดถึงสิ่งนี้เอาไว้ learning to receive นะเรียนรู้ที่จะรับ คุณลองถามตัวเองดูว่าอ่านไปแล้วรู้สึกไหมว่าตัวเองรับเป็นไหมรับเป็นไหมนะคะ อย่างถ้าด้านการเงินนะแอบนอกเรื่องนิดนึง ด้านการเงินเนี่ยเขาบอกว่า universe เนี่ยจักรวาลเนี่ยโปรยเงินลงมาจากฟากฟ้าอยู่ตลอดเวลา แต่บางคนเนี่ยเอาหลังคามาคุ้ม เอาร่มมากาง ไม่ให้ตัวเองได้ บอกว่าตัวเองไม่สมควรจะได้รับเงินนี้ ในขณะที่บางคนเนี่ยเอาร่มออกเลยค่ะ ไม่ นี่มันฝนเงินชัดๆเลย เอามือเอากระสอบมารับเลยด้วยซ้ำแล้ว thank you, thank you for giving me this เนี่ยตัวอย่างนะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะเพราะสุดท้ายแล้วมันมาจากความรู้สึกตัวเองมันมาจากข้างในว่าเอ้ยฉันไม่สมควรมีเงิน ฉันไม่สมควรได้รับเงินนี้ ฉันก็เลยเอาร่มมากางเขาให้มาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยตัวเองไม่มีแท้ๆยังจะเอาให้คนอื่น เพราะตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรมีนะคะตัวเองรู้สึกตัวเองไร้ค่าเลยไม่สมควรได้รับสิ่งนี้อะไรเงี้ยความรักก็เหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรค่าแก่การได้รับความรักอ่ะเนี่ยก็คือคุณรับไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะคุณไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าคุณคู่ควรกับความรักดีๆ เมื่อนั้นแหละคุณก็รับเขาส่งความรักดีๆมาให้คุณคุณก็ไม่เห็นหรอก คุณก็จะมองไม่เห็น คุณก็รับมันไม่ได้ เพราะคุณไม่มีskill คุณไม่มีทักษะการรับนะคะ วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงเรื่องการว่าเราจะเรียนรู้ที่จะรับยังไง Setting limits and receiving are very scary for a woman. การที่คุณจะขีดเส้นของตัวเอง setting limits นะคะ ขีดเส้นแล้วก็การรับเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับผู้หญิง ทำไม She is commonly afraid of needing too much and then being rejected, judged and or abandoned. คือผู้หญิงอะค่ะ เขาจะกลัว กลัวการแบบที่ตัวเองรู้สึกว่าฉันต้องการมากเกินไป needing too much นี่ฉันอยากได้มากเกินไปหรือเปล่านะ ฉันโลภมากเกินไปหรือเปล่านะ แล้วกลัวการถูกปฏิเสธ ถ้าฉันขอออกไปแล้วโดนปฏิเสธล่ะ แล้วฉันโดนตัดสินหรอว่าเป็นผู้หญิงหากินหรือเปล่า ผู้หญิงแบบฉันกะไปเอาแต่จากเขาหรือเปล่า แล้วสุดท้ายฉันก็จะถูกทิ้ง เขากลัวค่ะ ผู้หญิงกลัวสิ่งนี้มาก rejection การปฏิเสธ การถูกปฏิเสธ judgment การถูกตัดสิน and abandonment และการถูกทิ้งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับผู้หญิงนะคะ are most painful because deep inside her unconscious she holds the incorrect belief that she is unworthy of receiving more เพราะว่าข้างในเธอลึกๆอ่ะข้างใน unconscious ของเธออ่ะที่เธอไม่รู้ตัว เธอยึดถือความเชื่อผิดๆอยู่ว่า เธอไม่สมควรได้รับมากกว่านี้ ได้แค่นี้พอแล้ว เธอไม่สมควรโลภมากกว่านี้ ยิ่งถ้าอยู่ในศาสนาพุทธนะ คุณจะเจอคำนี้ครอบหัวเอาไว้อยู่เป็นกะลาอันยิ่งใหญ่ในการครอบหัวคุณเอาไว้อยู่เลยว่า อย่าโลภไอ้คำว่าโลภเนี่ยคำว่ากิเลสเนี่ยมันโอ้โห อันใหญ่มากนะบอกเลยนะคะ ว่าทำให้เรารู้สึกว่าฉันไม่ควรร้องขอมากกว่านี้แล้วอะไม่งั้นเดี๋ยวฉันกลายเป็นผู้หญิงไม่ดี ฉันกลายเป็นปีศาจกลายเป็น evil นะคะ แทนที่จะเข้าใจว่าเห็นคุณค่าของตัวเองว่าก็เพราะเราให้ไง เราจึงสมควรได้รับ โลกนี้มันเป็น give and take โลกนี้มันคือ win win เราให้เราได้รับ เราให้เราได้รับ เราจึงมีแรงที่จะให้ต่อไปเรื่อยๆ โลกนี้มันถึงสวยงาม ไม่ใช่ว่าคนดีเท่ากับให้ให้ให้แล้วห้ามรับ ไม่ใช่นะคะ This belief was formed and reinforced in childhood every time she had to suppress her feelings, needs, or wishes. ซึ่งมันไม่ได้บอกถึงศาสนาพุทธอย่างเดียวนะ มันหมายถึงศาสนาอื่นๆด้วยอะค่ะ ที่เขามีหลักการอะไรแบบนี้ หลักการความแบบ anti greed อ่ะ เออ เป็นแบบว่า anti greed อะไรพวกเนี้ย เออ นะคะ เราไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ว่ายีนสร้างให้เรามีสิ่งนี้เพื่อจุดประสงค์อะไร เราไม่เข้าใจธรรมชาติ แล้วเราถูกหล่อหลอมโดย culture โดยวัฒนธรรม เขาบอกว่าความเชื่อนี้มันถูกสร้างขึ้น และถูกทำให้แข็งแกร่งขึ้น จากช่วงชีวิตในวัยเด็กทุกๆ ครั้งที่เธอจะต้องกดความรู้สึกของตัวเองไว้ กดความจำเป็น กดความปรารถนาของตัวเองไว้ แล้วบอกว่าไม่ได้นะ นี่เห็นแก่ตัวนะ เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ อะไรแบบนี้คำพูดแบบอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็แบบคุณร้องไห้ไม่ได้นะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แบบว่า ต้องทำอย่างนี้ดิ เธอเป็นผู้หญิงนะ อย่างเงี้ย A woman is particularly vulnerable to the negative and incorrect belief that she doesn't deserve to be loved. ผู้หญิงเนี่ยเขาจะหวั่นไหวอ่อนแอเป็นพิเศษกับความเชื่อผิดๆพวกนี้ ความเชื่อด้านลบพวกนี้ว่าเธอเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับความรัก If as a child she witnessed abuse or was directly abused แล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าตอนวัยเด็กเนี่ยเธอได้เห็นความรุนแรงนะคะ ได้เห็นการ abuse ก็คือใช้ในทางที่ผิดเนาะ จะหมายถึงว่า พ่ออาจจะทำร้ายแม่ หรือว่าในวัยเด็กเพื่อนผู้ชายทำร้ายผู้หญิง หรือว่าเป็นคนโดนกระทำซะเอง Then she is even more vulnerable to feeling unworthy of love. ทีนี้เธอจะรู้สึกหนักเข้าไปอีกค่ะว่าเธอไม่รู้สึกว่าคู่ควรกับความรัก It is harder for her to determine her worth. มันเลยยากมากว่าเธอเนี่ย เธอไม่สามารถบอกได้อะว่าเธอมีค่าแค่ไหน เธอไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เพราะไม่มีใครปฏิบัติกับเธอเหมือนว่าเป็นคนที่มีค่าเลยอะแม้แต่กับพ่อแม่ของเธอก็ตาม Hidden in the unconscious, this feeling of unworthiness generates the fear of needing others. แล้วก็เหมือนมันก็จะถูกซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกอะค่ะ ความรู้สึกของความไม่คู่ควร ฉันไม่มีค่าพอเนี่ย มันก็จะสร้างความกลัว กลัวที่จะพึ่งพาคนอื่น กลัวที่จะต้องการคนอื่น เพราะตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอะกลัวที่จะไปพึ่งพาคนอื่นเช่นเดียวกัน คุณเห็นไหมว่าพฤติกรรมของเราอะทุกอย่างอะค่ะ มันไม่ได้บอกเกี่ยวกับคนอื่นเลยนะ มันบอกเกี่ยวกับตัวเราทั้งนั้น เวลาที่เราโกรธอะไรอะเราดูได้เลยอะว่าเรื่องที่ฉันโกรธอะมันบ่งบอกถึงตัวเราว่าเรากลัวถึงสิ่งนั้น ว่าทำไม เฮ้ยทำไมเราถึงถือสาเรื่องนี้นะ มันบ่งบอกว่าตัวตนเราเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นมันเลยสนุกอะว่าเวลาเรารู้จักคนคนหนึ่งเนี่ย การรู้ว่าเขาดีใจกับเรื่องอะไรหรือโกรธกับเรื่องอะไรอะมันจะบอกถึงว่า personality ของคนคนนี้เขาผ่านอะไรมา แล้วมันเป็นลักษณะยังไง เขาผ่านความเป็นจริงแบบไหนมาบ้างนะ อ๋อ เขาต้องเคยเจ็บปวดแบบนี้มาแน่เลย เขาเลยฝังใจกับเรื่องนี้ หรือเขาแบบเขารู้สึกว่าตัวเองว่า หรือเวลาที่เขาพูดเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วมันมีการ judging อะไรสักอย่างอ่ะเขาตัดสินว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ อย่างมัมเนี้ยคุณฟังไอก็จะรู้ว่าไอผ่านอะไรมาเนาะ ไอมี mindset อะไรประมาณไหนอ่ะก็จะรู้อ่ะ เพราะว่าสิ่งที่ไอพูดอ่ะมันไม่ได้บอกเกี่ยวกับคุณ มันบอกเกี่ยวกับตัวเรานะคะ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้พูดก็บอกเกี่ยวกับตัวผู้เขียน ไม่ได้บอกเกี่ยวกับ มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ คุณลองฟังดูแล้วมัน make sense กับคุณหรือเปล่า กับ reality กับความจริง กับประสบการณ์ของคุณหรือเปล่านะคะ กับความจริงของคุณไหมเนาะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะอ่ะ A part of her imagines that she will not be supported. ด้วยความที่ส่วนหนึ่งของเธออ่ะ มันก็จินตนาการว่าเธอไม่คู่ควรกับความรักนี้ เพราะว่ากับตัวเธอเองเธอยังรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับความรักเลย แล้วค่ะ คือแม้แต่กับตัวฉันเองอ่ะ ฉันยังรู้สึกว่าฉันไม่สมควรได้รับความรัก แล้วคนแบบนี้จะไปคาดหวังให้คนอื่นมาเห็นค่าตัวเองได้หรอคุณว่า มันก็ไม่ได้ไง เขาเลยบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเองอะค่ะ Because she is afraid of not being supported, she unknowingly pushes away the support that she needs. เพราะว่าเธอกลัวว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้รับการ support เธอก็เลยไม่รู้ตัว เธอก็ผลักไส ความช่วยเหลือนั้นที่เธออยากได้เนี่ยออกไปโดยไม่รู้ตัว เพราะเธอรู้สึกว่าเธอไม่คู่ควรไงเนี่ย when a man receives the message that she doesn't trust him และเวลาที่ผู้ชายได้รับข้อความได้รับสารว่าเธอไม่ไว้ใจเขาอะไม่ไว้ใจเขาให้ช่วยเหลือเธอ to fulfill her needs, then he feels immediately rejected and is turned off. เขาจะรู้สึกทันทีว่าเขาถูกปฏิเสธ แล้วเขาก็จะแบบเหมือน turn off ไปเลยอะอ๋อ เธอไม่ต้องการฉันใช่ไหม เธอเก่งแล้วนี่ เออ เธอไม่ต้องการฉัน เขาก็ไปเลยค่ะ Her hopelessness and mistrust transform her valid needs into desperate expressions of neediness and communicate to him the message that she doesn't trust him to support her. เพราะฉะนั้นความสิ้นหวังของเธอและความไม่ไว้วางใจในคนอื่นของเธอ แต่จริงๆแล้วก็คือเธอไม่ไว้วางใจในตัวเอง มันได้แปรเปลี่ยนความvalid needs ก็คือความต้องการของเธอให้มันกลายเป็นแบบมัน desperate อะมันกลายเป็นแบบว่า neediness มันกลายเป็นแบบเอ้ยมันย้อนแย้งกันอะแต่อยากให้คุณฟังดีๆ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ คือมันกลายเป็น neediness need ที่แปลว่าอยากได้ neediness คือความอยากอะเหมือนบอกว่า คือจริงๆตัวเองก็อยากนะ แต่วิธีการที่มันแสดงออกมา มันเหมือนไม่อยากนึกออกไหมคือ mindset แบบว่าฉันแบบไม่คู่ควร แต่จริงๆอะฉันก็อยากได้นะ แต่วิธีที่ฉันประพฤติออกมา มันโคตรซึนเดเละเลยว่ะ มันโคตรประชดเลยอะมันแบบทำสิ ใช่สิ เธอไม่ทำอย่างนี้ก็เพราะฉันอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ คือแล้วมันสื่อสารออกมาแบบไม่น่ารักอะมัน unhealthy ซึ่งมันมาจากราก มันมาจาก root ที่ผิดอะนะคะ The message that she doesn't trust him to support her มันเป็นข้อความแบบว่า ก็อยากได้นะ แต่ฉันไม่ไว้ใจหรอกว่าเธอมีศักยภาพจะช่วยเหลือฉันได้ฉันเลยต้องช่วยตัวเองอยู่ทุกวันนี้ไง Ironically, men are primarily motivated by being needed, but are turned off by the neediness. ซึ่งมันย้อนแย้งอะว่าผู้ชายอะจริง ๆ แล้วเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกว่าเขามีความจำเป็นในชีวิตผู้หญิง เขาถูกต้องการโดยผู้หญิง แต่ว่าถ้าผู้หญิงต้องการมากเกินไป เขาก็ไม่เอา เออ มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนี้ไง มันเลยแบบน่าสนใจที่จะพูดถึง They are turned off by neediness. มันเลยแบบถ้าคุณแสดงความต้องการแบบพี่ค่ะพี่ซื้อให้หนูหน่อย ซื้อให้หนูหน่อยหนูอยากได้มากเลย ผู้ชายรู้สึกว่า อีนี่แม่งเอาแต่จะได้ว่ะ เออ แต่ถ้าเราไม่บอกความต้องการเขาเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเขารู้สึกว่าเขาไม่ needed ถ้าเราแบบไปหาอยากจะทำเองทุกอย่างอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่มีความจำเป็นในชีวิตเรา เออ มันเลยแบบ ironically ย้อนแย้ง มันเลยต้องพอดีพอดี คุณต้องเข้าใจรากอย่างแท้จริงว่า ไอ้ neediness เนี่ยไอ้ความแบบกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้จากเขาอ่ะมันมาจากรากมันมาจาก root cause ที่ไม่ดีและเมื่อมันมาจาก root cause ที่ไม่ดีมันแสดงออกมาในวิธีการที่มันไม่น่ารักเขาเลยไม่อยากทำให้ทั้งๆที่คุณก็บอกว่าก็เนี่ยฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันต้องการอะไรแต่มันเกินไปไงมันไม่มีความพอดีเรื่องนี้คือศิลปะเป็นศิลปะที่ต้องมาจากใจที่เหมาะสมมาจากใจที่มันใช่จริงๆ At such times, a woman mistakenly assumes that having needs has turned him off when in truth it is her hopelessness. เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งผู้หญิงเขาก็เลยไปสันนิษฐานอย่างผิดๆอะค่ะ mistakenly assumes that การที่เขาต้องการเนี่ยมันเป็นการทำให้ผู้ชายไม่อยากทำให้ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะมันไม่ใช่ความต้องการนะที่ทำให้เขาไม่อยากทำให้แต่มันเป็นความแบบ hopelessness ความสิ้นหวังความ desperate มากกว่าความแบบถ้าเธอไม่ทำให้ฉันจะตายถ้าเธอไม่ทำอันนี้ให้ฉันฉันจะตายเลยนะมันเป็น desperation ที่มันไม่ healthy อะค่ะ and mistrust that he has done so แล้วมันเป็นความไม่ไว้วางใจอะว่ามันเป็นมาจากรากไม่ดีอะสรุปแล้ว Without recognizing that men need to be trusted, it is difficult and confusing for women to understand the difference between needing and neediness. เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงอีกเหมือนกัน เป็นเรื่องยากและสับสนมากสำหรับผู้หญิงที่จะเข้าใจความแตกต่างระหว่างความจำเป็นและความ neediness คือแบบทำยังคือต้องการยังไงไม่ให้ต้องการเกินไปความแตกต่างระหว่างสองอันเนี้ยว่าฉันก็ต้องบอกสิ่งที่ฉันต้องการโดยที่ฉันต้องไม่รู้สึกว่า hopelessness ว่าแบบกระเฮี้ยนกระหือรือมากจนเกินไปอ่ะ <laughs> เหมือนอันนี้เหมือนที่คุยกับพี่อันนบเมื่อวานนะคะว่าทำยังไงภรรยาต้องอยากได้นะคือผู้ชายต้องรู้สึกว่าผู้หญิงอยากได้สิ่งเนี้ยแต่ต้องไม่พูดออกมาแบบกระตกกระตากต้องไม่แบบว่าร้องขอมากจนเกินไปไม่งั้นจะรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่ละฉันอยากให้เองอ่ะนะคะ As needing is openly reaching out and asking for support from a man in a trusting manner. เวลาคุณ needing อะค่ะการต้องการเนี่ยมันคือการที่คุณเปิดบอกไปตรงๆเอื้อมมือไปหาผู้ชายบอกว่าฉันที่รักค่ะฉันอยากได้ความช่วยเหลือในวิถีที่แบบเรามั่นใจว่าเขาทำให้เราได้ฉันมั่นใจว่าคุณทำให้ฉันได้ฉันเลยขอคุณ One that assumes that he would do his best. เรามั่นใจว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดในขอบเขตความสามารถเขาเพื่อที่จะให้เราแน่นอนคือเราไว้ใจว่าเขาทำได้สิ่งนี้ค่ะ this empowers him มันจะทำให้เขามีพลังคำพูดแบบนี้ทำให้เขามีพลัง neediness แต่ไอ้ neediness เนี่ยไอ้ความแบบกระเฮี้ยนกระหือรือเนี่ย however is desperately needing support because you don't trust you will get it. มันคือการที่คุณเนี่ยเรียกร้องขอเพราะคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะได้ คุณกลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ คุณเลยแบบทำสิทำสิทำให้หน่อยสิทำให้หน่อยสิ คุณกลัวว่าเขาจะไม่ทำ มันคือความไม่ไว้ใจ มันคือความขอร้องแบบไม่ไว้ใจ กับอีกอันนึงขอร้องแบบฉันไว้ใจว่าเธอทำได้ ฉันเชื่อใจเธอนะว่าเธอทำให้ฉันได้ It pushes men away and makes them feel rejected and unappreciated. มันเป็นการผลักไสผู้ชายออกไป แล้วทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาถูกปฏิเสธว่าเขาไม่มีความสามารถเพียงพอ เลยต้องให้ผู้หญิงอ่ะจำจี้จำไชแบบนี้นะคะ นี่คือความต่างฟังดีๆ For women, not only is needing others confusing, but being disappointed or abandoned is especially painful, even in the smallest ways. สำหรับผู้หญิงเนี่ย มันสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่แค่ เดี๋ยวนะ แปลสวยๆยังไงวะ Not only is needing others confusing, but being disappointed or abandoned is especially painful. เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาสับสนนะคะ มันไม่รู้ไงว่าเมื่ออะไรคือความพอดี แล้วมันก็กลัวผิดหวังด้วย แล้วมันก็กลัวถูกทิ้งด้วยอ่ะ มันเจ็บปวดมากอ่ะ Even in the smallest way ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามก็เจ็บปวดมากเหมือนกัน It is not easy for her to depend on others. เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ที่เธอเนี่ยจะพึ่งพาคนอื่น เพราะว่าปกติแล้วเธอเป็นคนที่ต้องให้คนอื่นอยู่ตลอด อย่างเวลาเลี้ยงลูกเงี้ย เธอก็ต้องเป็นฝ่ายให้อยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันยากมากที่เธอจะไปพึ่งพาคนอื่น and then be ignored แล้วโดยเฉพาะถ้าขอผู้ชายแล้วถูกเพิกเฉย โดนไม่สน โดนลืม forgotten or dismiss โดนแบบว่าปัดตกไปอ่ะ dismiss ก็ปัดตกไปไม่สนใจอ่ะ ไม่พูดขอไปแล้วไปพึ่งพาเขาแล้วเขาไม่สนใจหรือเขาไม่ทำให้เราอ่ะ โอ้ มันเจ็บปวดแสนสาหัสเลยนะสำหรับผู้หญิงอ่ะ Needing others puts her in a vulnerable position. มันทำให้เธออยู่ในจุดที่แบบ มันดูเป็นเพศอ่อนแออ่อนแออ่ะคุณ มันรู้สึกแบบเสียเกียรติมากเลยอ่ะ มันรู้สึกอ่อนแอจังเลยอ่ะ พอเราขอแล้วเขาไม่ให้อ่ะ มันโคตรแย่เลยอ่ะ เหมือนเวลาผู้หญิงเป็นแม่บ้านแล้วต้องมาขอเงินผู้ชายแล้วผู้ชายไม่ให้อ่ะคุณ คิดดูดิ มันจำจนตายเลยนะ เออ เหมือนแบบบรรพบุรุษไออย่างเงี้ย เล่าให้ฟังว่าแบบเออเนี่ย เออ กูนะเคยขอเงินอากงมึงนะ แล้วอากงไม่ให้อ่ะ กูจำจนตายมาถึงวันนี้ว่าต้องมีเอง แล้วก็สอนลูกผู้หญิงอะค่ะ ให้แข็งแกร่ง ให้ต้องแกร่ง มันเลย pass on มาสู่ generation ของเราว่าแม่เราก็กลายเป็นผู้หญิงแกร่ง ไม่ยอมผู้ชายหาเอง แล้วก็รับไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ย มันเลยเนี่ยถึงบอกว่าคุณตายแล้วอ่ะ มันไม่จบแค่คุณนะ นิสัยคุณมันส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนคุณด้วยบอกให้ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตอนนี้ในชีวิตนี้เพื่อคุณจะส่งต่อให้กับคนรอบข้างให้ดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น nobody ก็ตาม ถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์จะไม่ได้เขียนถึงคุณก็ตาม แต่คุณต้องส่งต่อยีนดีๆ ส่งต่อยีนดีๆ ให้กับมนุษย์รุ่นถัดไปนะคะ มันเลยเป็นสาเหตุว่า จริงๆ การพัฒนาตัวเองอ่ะมันคือ evolution ของมนุษย์เลยด้วยซ้ำที่จำเป็นต้องทำนะคะ Being ignored or disappointed hurts more because it affirms the incorrect belief that she is unworthy. แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราถูกเพิกเฉย ถูกไม่สนใจเนาะแล้วถูกทำให้ผิดหวังเนี่ย มันยิ่งไปเป็นการ confirm เป็น affirms ว่าความเชื่อผิดๆของเขาอ่ะมันถูกต้องว่าอ๋อก็ฉันไม่สมควรได้รับความรักไง ฉันพูดอะไรไปผู้ชายเลยไม่ฟัง ผู้ชายเลยแบบว่าดูถูกความรู้สึกของฉันว่าฉันไม่ควรรู้สึกแบบนี้ ฉันอย่างงี่เง่า เออ มันเลยกลายเป็นแบบทับถมซับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็จะขึ้นขึ้นหน่อยนะ <laughs> อารมณ์ว่า เออ เราเริ่มเห็นตัวเองนะคะ เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยนะ